เขาดักเราแลนยี่สิบเอ็ดเนาะ
มาระวังไป
โอ๊ยมันจะดักเราเนี่ยกลัวจัด
มาเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เอง
รอกันดีมจะไปก่อนทำไมล่ะเดี๋ยวมันก็โดนเป็นตัว
ข้างล่างข้างล่างอย่าเพิ่งถึงนะอย่าเพิ่งถึงนะกลับมาก่อนนะข้างล่าง
กลับมากลับมา
เนินพี่เอาเนินเอาตัวเนิน
เอาเนินลงไปเลย
ลงมาลงมาลงมาแลนเลยลงมาแลนลงมาแลนให้ไวเลยให้ไว มาน้องมาน้อง
เข้าซ้ายนะเข้าซ้ายนะเข้าซ้ายนะ
มาน้องมา มามา
ดูหมอตำรวจแบบ หมอห้าตำรวจห้าอันนี้ไม่ได้นะ พูดทำไมพี่ พูดทำไม
เจเจตรงนี้เลยได้ไหม
นี่ไงนี่ไงมาดิมาดิมาดิ
เตรียมตัวนะเขาจะลงแล้วนะ
ชุบชุบบนตู้
เฮ้ยเขาจะลงแล้วด้วย
โอเคโอเค
กลัวจัด กลัว กลัว กลัว
ไปตีตายดึงมาเลยตีตาย
โกเลยจ้ะเบ้งเบ้ง
ตีตาย
ตายพี่ตายตายตาย
เพื่อนตายเพื่อนตาย
ไอ้พี่ตายไหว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  ศพนี้กับศพนี้
สวย
เข้ามาอยู่ไหนครับ
เฮ้ย ฮะ เฮ้ย อ่ะ คือ
เอามา
เอาเพื่อนอีกเอาเพื่อนอีกชุบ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 เพื่อนอีกเอาเพื่อนอีกเอาเพื่อนอีกเร็ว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 
น่ารักจัง
หยุดนะครับหยุดนะครับ หยุดนะครับหยุดนะครับเก็บนะ
พี่เลียพี่เลียเจจำตายพี่เลีย เวีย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 
เก็บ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 
ยังไม่หยุดยังไม่หยุดเก็บยังไม่หยุดยังไม่หยุด
เก็บเก็บเก็บ
กูเก็บแล้ว
เก็บเก็บเก็บ
หลายคู่นะหลายคู่นะโนเนเนปานะ โนเนเนปานะ
เออกูดิไม่เอาเถอะ
นนจับคุ้มอยู่น้องเอาเลยเอาเลย
เก็บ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 
แทงใช่ปะแทง
แล้วเป็นเฮียอะไรอ่ะ
มึงคุยอะไรอ่ะมึงแล้วมึงคุยอะไรอ่ะ
แล้วเฮียอะไรอ่ะไอ้สัตว์
คุยอะไร
แล้วคุยอะไรอ่ะไอ้บ้าแล้วเป็นเฮียอะไรอ่ะไอ้แก่คุย
อุ้มไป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 ยังตบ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 
อุ้มอุ้มอุ้ม
อุ้มอุ้ม
อย่าให้พี่โดนจับน้อง
นี่คนนี้คนนี้คนนี้คนคนเอ้ย
น้อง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 
ขอเพื่อนเพื่อนขอเพื่อนคืนได้ไหมคะคุณตำรวจคะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอ้ย
น้องน้องกูอยู่ด้านในเนี่ย
เอ้ย
คุณตำรวจครับไปทำไมเหรอคะเขาไม่หยุดเนี่ยเห็นไหม
ทำไม ครับพี่ครับปะโหลครับคุณตอลอ
คุณตำรวจเพื่อน
เฮ้ยมึงก็แย่งมึงก็แย่งดิมึงก็แย่งดิ
เก็บอาวุธครับเก็บอาวุธไม่ออก
มึงก็แย่งศพกูดิโอ้ไอ้เหี้ยมีแต่ไข่ดาวไว้ที่รักกูอ่ะ
ไม่ยิงเขาอ่ะทำไมคุณตำรวจไม่ยิงเขาอ่ะ
ก็ยิงหมดแล้วผมก็ยิงหมดแล้ว
ไม่เห็นยิงเลยไม่
ยังแย่งศพนะแย่งศพผมจะทุบแล้วนะ
ตอนไม่ยิงอ่ะตอนเราไม่ยิงอ่ะคือยิงแต่ผู้หญิงอ่ะหรืออะไร
ไม่ยิงอ่ะ
คืออะไรคืออะไรคืออะไรครับตลอตลอลงไปคืออะไรคืออะไรตลอตลอไม่ยิงเขาเหรอคะพี่อ่ะตลอ
เฮ้ยทำไมมึงไม่แย่งศพกูอ่ะเขาจะจับกูอยู่แล้ว
ตายละตายละ
ตายควายตายแล้วควาย
นี่ไงสัตว์ไม่มึงก็แทงตำรวจไปเลยเป็นอะไรมึงกลัวอะไรกันอ่ะมึงเอาตำรวจเลยแค่ไม่โดนจับก็พอน้องกลัวอะไร
แทงมันหามึงตีเพื่อน
แทงดิ โอ้แค่นั้นเองมึงกลัวอะไรกันวะมึงมีกี่คนมึงมียี่สิบคนตำรวจมีกี่คนห้าคนไอสัตว์มึงกลัวเหี้ยอะไร
โดนเพื่อนโดนเพื่อนโดนหลังไฟ
ฮะมึงกลัวเหี้ยอะไรมึงแค่มึงแค่ตีตำรวจทิ้งอ่ะมึงกลัวอะไรวะ
แทงยัดเยอะ
ไม้มึงออกดิ
คุยไอสัตว์เอียงโง่ฮิโรชิไอ้คุยไอสัตว์ปากดีเหรอ
พี่เบียร์อีกพี่เบียร์
สีขาวสีขาวสีขาวเห็นภูเขาไหมไม่เห็นภูเขาไหม
ไม่ไหวไอสัตว์ไม่ไหวเอาตำรวจดิ
อุ้มหน่อยดิอุ้มหน่อย
แทงตำรวจให้ตายแทงตำรวจให้ตายให้หมด
ฮัลโหลฮัลโหลตายแล้วเหรอฮัลโหลคุยเลย
ตายแล้วเหรอตายแล้วเหรอ
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วเหรอ
เหี้ยเป็นคุยเลยสัตว์แล้วมึงเป็นคุยเลยลั่นคุย
ลงมาดิไอสัตว์ลงมาดิ
เลยสัตว์เอามันมันดีดิเจมเอามันมันดีดิกูขอเลย
ไอสัตว์มึงจะมาล่อแต่น้องในแก๊งกูเหรอไอสัตว์ฮะไปไกลส้นตีนกูเลย
รู้ตัวไหม
ไปไกลส้นตีนกูเดี๋ยวนี้เลยนะ
สาวไม่เลสาวไม่เลยังไม่จบอ่ะ
กูขอตีรูปหน้าทีได้ป่ะไอสัตว์ฮิโรชิไอคุย
มีใจเย็นนะ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยออกมาออกมาออกมาเฮ้ยออกมาเล่นข้างนอกรักเธอออกไปเล่นข้างนอก
มาเล่นหน่อยยื้อข้างหลังไว้เยอะยื้อข้างหลังไว้โดนล่อแล้วโดนล่อแล้วข้างหน้าเพื่อนจะหมดแล้วนะอุ้ย
ข้างในเร็วๆอุ้ยเอาเพื่อนดิ
แล้วอย่าตายเพื่อน
พี่พี่ได้ตาย ตายแล้วโดนแน่
เมียกระบวนเมียกระบวน
สวยสวยฮะไอเดียไอเบียคืออะไร
ตอนนี้เดี๋ยวไม่เกิดไม่กลับมา
เกิดเบียเกิด
ไม่เกิดไปแคนแล้ว
มาดิเพื่อนรัก เพื่อนรัก มีจริงหรือ รักอุ้ย
ข้างใน
เจมาข้างนอก
ไม่น่าไหวนะ
ศพไปเอาศพไปเอาศพไป
แพทพอแพทพอแล้วแพทแพท
มาขอศพหน่อยนะคะ
แพท
หมอ หมอขอศพหน่อยนะคะคุณหล่อครับ หมอขอศพนะคะขอบคุณค่ะ
ยังไม่จบเลยครับยังไม่จบเลยครับ
เช็ครอบๆหน่อย
หมอหมอเฮ้ยอย่าดึงศพต่อหน้าหมอนะ
ยังยังยัง
ตำรวจข้างในนะเขาจะตีไม่เสร็จนะข้างในนะ
ข้างในไม่ต้องเข้าไป หยุดหยุดข้างข้างในอ่ะข้างในดูข้างนอกก่อนนะ ตอรออยู่ไหนหมดอ่ะ
แล้วแต่
เจ๊ว่าแบบนึง หมอขอศพก่อนนะคะ อุ้มไม่ได้ใช่ครับใช่ครับหมออุ้มไม่ได้มันติดคนไม่สลบอ่ะ
ครับเดี๋ยวเราเราหาที่เซตกลุ่มใหญ่รอ
ข้างในเราเขาอยู่ต่อได้นะเดี๋ยวคุณกับพี่เต้าหู้ไปก่อน
มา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 
ไม่ไม่ข้างในเขายังตีกันอยู่หมอเข้าไม่ได้ ข้างในเขาตีกันอยู่หมอเข้าไม่ได้ข้างใน
จะเข้าละ
เดี๋ยวเจอกันโรงพยาบาลครับเจอกันโรงพยาบาลเดี๋ยวพี่เอาของไปให้
น่ารักจัง
ไปไปไป
ไม่มีอาวุธตลอด
เราขอโทษค่ะ
น่ารักเนาะ
เออตั้งใจเด้อบอกว่าจะตั้งใจเด้อ
น่ารักมากอ่ะ น่ารักอ่ะ
ไหนอ่ะที่ไหนเนี่ยหมอครับฉีดฉีดยาครับหมอ หมอฉีดยา
น่ารักอ่ะอยากกลับไปไฟเดี๋ยวนี้เลย กูจะไปเป็นตัวหลุดห้ามใครห้ามกูเด็ดขาดเลย อยากเป็นตัวหลุดจังเลยอยากเดินดู นะเต้ โอ้ย โอ้ย วันตกวันตก
อีโรชิอยู่ข้างหน้านะพี่เนี่ยโรงพยาบาลเนี่ย
โอ้ย
รวมโรงพยาบาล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  แม่งแหลมจัดลือ
อ้ากูโดน
ไอเจกลับมา
อ้า กูโดนเนี่ยนี่ไล่ โอ้ย เจ็บนะใครเนี่ย
หัวมึงไง
ฮะ ก็มาดิวะแล้วใครมาดิพี่ดิด มาดิ เฮ้ยพี่สามโอ้ย
มานี่มา
ใจเย็นครับหมอใจเย็นครับหมอ
ไปไปไป
มาเสิร์ฟถึงที่มาเสิร์ฟถึงที่ ไปหนึ่งหนึ่งไป
พี่กับผมพี่กับ
น่ารักจัง
โดนเพื่อนโดนข้างล่างอ่ะเพื่อนโดน
แจ็คมันดีนะ
นี่ทำไมอ่ะเพื่อนโดน
บอกไว้ก่อนนะเฮ้ยสวย
สวยดึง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 
เฮ้ยลงมาดิลงมาให้หมดดิลงมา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 
แคปชั่นไม่รู้แคปหมูแน่นอน
สวยสวยอ่ะ
เดี๋ยวให้คนนี้เดี๋ยวให้
เฮ้ยส่งมาได้ส่งมาได้
จุ่มเลยจุ่มเลย
ไอฟิวได้ยินนะ ฟิวฟิวมึงทำเป็นเหมือนปิดไม่เป็นเฮียมึงสไลด์ดีกว่า ไอฟิวมันทำเป็นฟิวกูได้ยินนะ
อะไร
เฮ้ยรักเธอชูเพื่อนดิรักเธอชูเพื่อนรักเธอชูเพื่อนหน่อย อุ๊ย เอ้ยใครกิน
โดนะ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 โดนโด
แล้วแต่เลย
เก็บวูดก่อนเก็บวูดก่อนเก็บวูดนะ ลอกเลยก็ได้ปล่อยเขาเล่นเลย
ใช่ใช่ใช่
จิ๋วจิ๋วจิ๋ว จิ๋ว เอาก็คนไม่คิดถึงอ่ะ ชุบกูเดี๋ยวนี้ไอสัตว์ นี่แหละ อยากเล่นเลยยาวๆอ่ะ <laughs> ได้ ได้ยาวๆพี่บอกเลยน้อง story นี้ไม่มีวันจบสามปีสี่ปีเล่นหมด มีสนของจะหมดไม่หมดเล่นหมดไม่ยอมจบเด็ดขาด <laughs> เล่นยันปีหน้าได้อ่ะบอกเลยนะ เล่นได้ยันปีหน้าบอกเลยพี่อดีเดี๋ยวเจอกันหน่อยความรถใครมันมันจะมีมากกว่ากันไม่ยอมด้วย โดนตีนั่งยิ้มเนี่ย <laughs> ได้เล่นกันได้ยันปีหน้าบอกเลย
ไปไปเลยไปเลยไปเลยไม่หมดเดี๋ยวเอาไปออดไปต่อเอง
ในเมื่อต้องการเดี๋ยวจัดให้
สวัสดีครับหมอ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วิเสียงหวานจัง
ในเมื่อต้องการเดี๋ยวจัดให้
อุ้ย
เอ้ยเขาเองเหรอเขาลั่นเองเหรอ
ใช่ครับพี่เขาลั่นผมครับคนเนี้ย
ใครวะแว่นเหรอแว่นมานี่มา
เอาศพพี่ซีนไป เอาศพนี้ไปศพนี้ไปเดี๋ยวซีนประกาศคูดาว
ก็แล้วแต่
อุ้มอุ้มไปอุ้มไปอุ้ม
ไม่เล่นแล้วคนนี้
อุ้มหมูอุ้มหมูอ่ะอุ้มหมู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  โอเคเอาศพไปศพไปศพไปเดี๋ยวเข้าไปช่วยข้างในหน่อยค่ะไปดูข้างในหน่อย
แล้วแต่
บอกใครอ่ะ
แล้วแต่เลย
อยู่บอลหนึ่งตอนนี้
ไม่เล่นก็ได้ ไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้วหงุดหงิด
ครับฉีดยาหน่อย
ฉีดยาค่ะฉีดยานะคะ
โอ้ชุบเร็วๆหน่อยโอ้โห
เฮ้ยเจ๋งผมฝากชุบหน่อยดิ
แล้วครับช่วยเสร็จแล้ว
ผมซื้อผิดอันในเหี้ยโอ้
ไม่เล่นแล้วหงุดหงิด ไม่เล่นอะไรกับใครทั้งนั้นแล้ว
ชุบขึ้นหมดยังขึ้นกันมาหมดยังจะประกาศสิบห้านาที ขึ้นหมดยังขึ้นหมดยังเฮ้ยขึ้นหมดหรือยัง ตอบหน่อย
พี่ซีนจะโดนตีอ่ะ
อ่าคนสวยค่ะ คนสวยอยู่ได้สิบห้านาทีนะลูกหนูเซ็ตอะไรให้เรียบร้อยนะคะ
เราเราไม่เราไม่อยู่แล้วลูกโรงพยาบาลมา
สู้สู้สู้ๆนะคะ คนสวย
ไปพร้อมกันออกมาหมดยัง
สิบห้านาทีนะ สามทุ่มห้านาที
อะไรอ่ะ
มานี่มา
มันจะเป็นไรอ่ะ
เป็นไร
ใครทำเจ ใครทำเจ ใครทำบอสผมครับ ใครทำ
ไปทำภาพแดงอ่ะ มาเพื่อนก่อนเพื่อนเพื่อนโดนน้ำเพื่อนโดนน้ำซัด นี่น้ำพวกไป
อย่าตีตลกได้ปะ